โอ้ว้าว ระดับคาสโนวาอย่างหนุ่มวีวีรภาพต้องมาเสียทีให้กับสาว Chompoo Araya เข้าให้แล้ว และนี่ก็คือเบื้องหลังฉากเด็ดอีกฉากหนึ่งจากละครชีวิตสุดเข้มข้นเรื่องดาวเปื้อนดิน ในฉากที่หนุ่มวีเมาไม้ไม่ได้สติ จนเห็นหน้าสาวชมเป็นนางเอกสาวนุ่นวรนุชแม่แห่งานนี้สาวชมก็เลยถือโอกาส สวมรอยจัดฉากให้หนุ่มวีหลงเข้าใจผิดคิดว่ามีอะไรกันแม่แฮซึ่งทั้งคู่ก็แสดงได้สมบทบาทมากๆ ไม่เคอะเขินกันเท่าไหร่ เพราะเคยร่วมงานกันมาบ้างแล้วค่ะ
ไม่มีเขินครับแต่ถ้ามากกว่านี้เขินแน่นอน <laughs> คือก็ไม่ไม่ค่อยเป็นนะครับไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องความรักเท่าไหร่ฮะ
ไม่นะอย่างโดนผู้หญิงปั้มมาเชื่อเหรอ
ทำไมล่ะครับ
อ๋อโอเคโอเค
มีบ้างสิตอนเมาอย่างเงี้ยอ๋อ ไม่มีครับไม่มีไม่มีนะชีวิตจริงไม่มีฮะก่อนเล่นก็ไหว้กลับกันแล้วก็ต้องขอโทษนะฮะเชื่อว่า เรื่องนี้เราเป็นผู้ชายครับน้องเขาเป็นผู้หญิง
ขออนุญาต Chompoo แล้วต้องขออนุญาตคนอื่นด้วยหรือเปล่า
ทำไมต้องขอครับ ชีวิตส่วนบุคคลเกิดเมื่อคลอดและอยู่รอดเป็นทารกแล้วก็สิ้นสุดเมื่อตายครับคุณต้องขอใครไหมครับ
อ๋อไม่ต้องขอค่ะใครเขาก็รู้ว่าฉันไม่ต้องขอใครค่ะ
เพราะ
ฉันฉันเคลียร์อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ โอเคครับผม
แม่ก็ฉากวิวที่ดูดูสยิวกว่านี้ยังเล่นมาแล้วเลยใช่ไหมะสาวชมหนุ่มวี